วิธีป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกล่อลวงจากแอปขายของ ในออนไลน์นะครับ แน่นอนก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจนะว่า แอปขายของ สิ่งที่เขาต้องขายให้คุณ เขาต้องสร้าง 3 อย่างนะครับ ข้อแรก สร้างความจำเป็นเร่งด่วน ให้คุณจำเป็นต้องใช้ สังเกตเวลาคุณไม่เห็นอะไรคุณจะไม่รู้ พอคุณไปเห็นปุ๊บ คุณมีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้ ข้อ 2 สร้างแรงกระตุ้นให้คุณนะครับ ทุกคนหวังผลประโยชน์ และทุกคนกลัวเสียผลประโยชน์นะครับ คุณดูอย่างวันที่1/1 2/2 3/3 4/4 5/5 นะครับ แล้วข้อต่อไป ทำให้คุณ เสียตังค์ง่ายๆ คุณดู กดปุ่ม ในการที่ซื้อ แป๊บเดียว ซื้อเลย เก็บเงินปลายทางก็ได้ แล้วมาใหม่นะครับ ที่เด็ดคือผ่อนก็ยังได้นะครับ ล่าสุดผมซื้อ ยาบ้วนปาก 400-500 ไม่น่าเชื่อว่ามีเมนูผ่อนได้ด้วย โอ้โห เหลือเชื่อนะครับ วันนี้ระวังนะครับ ฉะนั้นวันนี้ใครมาฟังผม สิ่งสำคัญ คุณพยายามแปลงเงินให้มากที่สุดนะครับ แปลงเป็นเงินหรือเป็นทองก็ได้ครับ เพื่อป้องกันการถูกล่อลวง มันจะทำให้คุณไม่ถูกโจมตีด้วยเงินเฟ้อ และการขายของบนโลกออนไลน์ แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ